มันไม่ใช่กูดเอ็นแล้วแหละหนึ่งว้าวเสียงดังไปหรือเปล่ามันมีอะไรอยู่บนเรือหนูว่าดังไปแล้วมีพลังงานบางอย่างเสียงดังเกินคอนราดไปไหนเราขอโทษขอโทษที่เราจะต้องบอกความจริงกับทุกคนว่าคอนราดได้ตายไปแล้ว ชั้นนี่แหละค่ะคอนหลาดเองเอ้ยนี่ไงวินยูเฮ้ยมันยังใช้งานได้เฮ้ยลองสักหน่อยสิเฮ้ยมันใช้ได้ต้องมุดอีกเหรอ coordination หรอเราต้องหมุนไปไหนก่อนเฮ้ยมีใครได้ยินไหม Hello มีใครได้ยินบอเฮ้ยได้ยินเฮยบอกตำแหน่ง Our coordinates are approximately uh, 20 degrees 30 minutes south, 151 degrees 20 minutes west. Please, get here now! We need help! We I can't I We're on a freighter, abandoned. Huge and old. Hello? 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 Is anyone out there? Please, come in! มาช่วยหน่อยเอ้าเจงบงต่อหน้าต่อตาพวดโอ้ตกใจดูข้างล่างนั่นสิอะไรอะอู้หนี่มันห้องเครื่องยยต์มันต้องมีเจนเนอเรเตอร์แน่น่อยกูโดนกดแน่กูกลัวไม่มีบันไดแล้ว ต้องโดดเอ้ยอย่าทำอะไรสะเเเ่าได้เเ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 ยเเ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 เอเเรอดเเเเา you didn't fucking see that Len lam. no of course you didn't uh, you're right over there yeah i think i'm actually seeing clearly for the first time in a while <sighs> nothing jumped out at me here will elaborate so but that turned out not to be gold at all it's a toxic chemical and there's this weird fog everywhere right แมนจูเรนโกนี่อันบอกว่าเราที่พูดมาคือ make sense นะจริงๆมันคือภาพร้อนมันคือแก๊สที่ก่อให้เกิดภาพหลอนเพราะมันมีหมอกอยู่ทั้งเรือนี้เลยมันทำให้เราคิดว่าสิ่งบ้าๆนี่เป็นเรื่องจริงงั้นไอ้ก็คือตรง อาจจะเป็นทฤษฎีเฉยๆนะแต่ว่าก็เครื่องบินก็มาช่วยเหลือเรือนี้ก็อาจจะโดนไปด้วยนะคือแล้วแล้วหน้ากากมไปไหนหระใส่หน่อยไหมล่ะยังไงถ้ารู้ว่ามันเป็นแก๊สพีเก็ลองดูสิโอ้แก๊สเยอะขนาดนี้ตายแน่เฮียช่วยด้วยไปทางไหนดีเหนื่อยแล้ว โอ้แม่แม่แม่ตกใจตกใจโอ้ครอย่างชั่วมีอะไรให้ทำเจอแล้วต้องกดแน่เลยถ้าพักนี่แหละเราหา,าสิ่งกัน,นแล้วเปิดสวิตช์กันเถอะโอ้ไปดูดไหมกลับกันเถอะ เราต้องหาทางขึ้นใหม่อะไฟไฟติดแล้ว well, Listen, ฟังน้อย over, over. เราอยู่ในอันตราย <Please. S 1> ไม่เข้าใจหรืองไง <Over. S 1> มาช่วยดวนดวนขอรอ้องเอ้าอะไรอ่ะทำไมอ่ะ โอ้ยควันทั้งควันทั้งหมอกไปกันใหญ่แล้วโอ้ไม่กอดคอนรัดฉันกระโจดเราต้องไปต่ออุ้ยมาแล้วมาแล้วฉันจะฆ่านายเดี๋ยวนี้แหละถ้าไม่บอกว่าทองมันอยู่ไหนจะบ้าแล้วน o เขาร้องมีเมตตาให้ฉันเถอะฉันบอกให้หุบปากไอ้ขี้โกงหุบปากซะที่กำลังพูดนี่มันแปลยากเหลือเกินมันยากเหลือเกินฟังฉันอย่าทำเลยขอร้องขอร้องอ้า บอกแล้วว่าให้หุบป,ปากไงล่ะ oh, <fuck. S 1> โดนสอยแล้วหนึ่งมันเหลือตัวเดียวแล้วมันจะมาวิ้ยนั่นไงแคปที่เราต้องการทำไรอะเอะอเอาทำเองหุดหยิดเองเฮ้ยเดี๋ยวมันก็เห็น ร้อนแล้วร้อนมันร้อนว้าวร้อนเตรียมกดเตรียมกดเตรียมกดโอ้ยมันจะเห็นเรา <c oughs> มาแล้ว <c oughs> โอ้ยจะตายกูจะตายกูจะตายอ๋อโอ้จ <c oughs> oh ุเลียตายตายแน่ๆ ทันอีกแล้ว Đi lắm ลุ้นเวย้ยเฮ้ยช่วยด้วยกดแล้วกดแล้วกดแล้วทำไมไม่ติดอะไมื่อกี อันนี้กด A จริงๆอ่ะเมื่อกี้กดแบบกด3รอบก่อนที่มันจะหมดเวลากะ <Julia! S 1> เฮ้ยเมื่อกี้กดแบบ3รอบอะไม่เห็นเหรอเมื่อกี้ไม่ทำไมอ่ะอันนี้ไม่เข้าใจแต่จูเลียลงมาทำไมถามก่อนจริง กดอเนี้ยตึ๊กตึ๊กตึกบายตาย <c oughs> เอาเอาลิซหัวล้อเหมือนรู้ว่าจูเลียตายแต่แต่แต่นั้นได้ โอเคต้คงงงองมาดูกันสักหน่อยว่ามันจะเวริร์กไหมต้องไปฝึกรัวคีย์บอร์ดวันนี้แล้วเนี่ย <c oughs> เริ่ติดแล้วโ <c oughs> อ้แล้วต้อง พกคีย์บอร์ดกับพกเมาส์มาแบบวีปะขอบคุณจูเลียที่เสียสละเพื่อดิสทริบิวเตอร์แคบว้าฟลิสจมน้ำตายทำไมจะต้องเป็นเธอฉันไม่ควรเป็นคนที่ทำให้เธอตายเลย ฉันควรจะอยู่ที่นั่นมากกว่าตอนที่เธอตาย Maybe could done ไม่งั้นฉันก็ช่วยเธอได้แล้วฉันควร <been me. S 1> ทำาอะไรสักอย่างไม่งั้นคควรจะเป็นฉันที่ควรจะตายเอายังตัดภาพกลับมาอีก เธอมาขยี้ฉันเหรอมันมาขยี้มันมาขยี้ว่าฉันทำใครตายบ้างลาก่อยจบแล้ว มาทำเพลงอีก That's it, game over. You're done for now at least. Game over แล้วอย่างน้อยก็จบเรื่องแล้วสามารถเริ่มใหม่ได้เสมอนะถ้าคิดว่าจะทำได้ดีขึ้น Or maybe it is. I what what you happy. Really. I suppose when the curtain falls, you're either ready for it or you're not. It's all about decisions, isn't it? Decisions made in a hurry, in a panic, made by instead of the head, or vice versa. sometimes those decisions take a long time to have repercussions. การตัดสินใจด้วยสมองหรือว่าหัวใจในสถานการณ์ขับขันอันเนาะตอนนี้กดจอยลงตะก้าแล้วนะรู้ยังมันน่าจะถนัดกว่าหรือเปล่าจนกว่าเราจะพบกันใหม่ e else. บางทีก็ <be> ลำคาญไงนะเห็นไหมบอกว่าแบบว่ายัางไงเราก็ต้องเจอกันอีกอย่างแน่นอนบางทีอาจจะใน Little Hope หรือว่าที่อื่น เพลงเพราะไงปุ่มกระพิบก็เมื่อกี้ก็กดรึดก็เร็วได้แค่นั้นแหละก็คือเร็วไม่พอใช่เมื่อกี้อุตสาหกดพลาดน้อยมากแล้วนะแต่เมื่อกี้ก็คือใช้มือขวาทั้งหมดนะ ้องใช้มือซ้ายไม่ได้เอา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 ,เอาลุงมาช่วยเหลือเหรอ ใส่หน้ากากกันแก๊สหน่อยไหมหรือว่าอันนี้ก็ช่วยได้ใส่แมสแบบ,บ,บน,นี่เราเจอเรือผีกันจริงวะเนี่ยมันมีสัญญาณ S O S ไปจากที่นี่ What the hell this? นี่มันอะไรเนี่ยทองปะทองปะ เนี่ยเดี๋ยวคอมก็มาให้ฝึกแล้วเขาอันนี้เขากันแก๊ได้ปะเนี่ยหรือว่าจะหลอนกันต่อยังไม่ได้โหลดภาคใหม่รอไว้สิประเด็นว <the> ้ย ได้แล้วลาก่อยต้องให้เวลาน้องในการเซตติ้งอีกไปพบกับการเบิร์นหูฟังที่ดีที่สุดของคุณได้แล้วที่ที่นี่แหละเดี๋ยวน้องก็มาไปแล้วไปแล้วต้องไปแล้วโอ้ยโอ๊ย